วันนี้วันที่สิบห้าเดือนเจ็ด สองห้าหกแปดครับกับข้าวเช้านี้ ผัดบรอกโคลีครับ ใส่หมู แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวนะครับ แกงส้ม แล้วก็มีปลาเค็มนะครับปลาทูเค็ม ยำปลาทูเค็ม ผักครับน้ำพริกครับ พริกกะปิคั่วนะครับ แหนมครับ ทานข้าวเช้าครับเพื่อนๆเช้านี้ ที่สวนหลังเขาครับลาลี บรรยากาศก็เช้าๆนะครับ เจ็ดโมงครึ่งครับเวลา ที่สวนหลังเขา ทานข้าวครับเพื่อนๆเช้าแล้ว หลานทำปลาร้าสับนะครับ ประกอบด้วย
ข่า
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงพริกขี้หนู สวน กระชาย
กระชาย
ปลาร้าปลากระดี
ปลาร้าปลากระดีนะครับนี่
ลืมให้ดูแต่แรก โอ้โห
สับจะเสร็จอยู่แล้วนึกออกก็การการทำต้องแจกสูตรการทำครั้งต่อไปดีกว่าเนาะ
ครั้งต่อไปครับ
แต่เราจะประกอบด้วยหอมแดงนะครับแล้วข่าแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับสับไปเลยแล้วก็
กระชาย
กระชายด้วยแค่นี้
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูสวนนะครับ
มะขามะขามเปียก
มะขามเปียกเข้าไปด้วย มะขามเปียกคั้นก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องคั้นครับ ใส่เป็นต่อนไปเลยครับ
โอเคเอาละวันนี้ก็ปลาร้าสับ ถ้วยเบลเลอร์เลยครับ อ่ะ
ถ้วยเบลเลอร์ครับถ้วยเบลเลอร์
นี่ อ๋อพริกเพิ่งใส่เหรอ
พริก
นี่
พริกขี้หนูสวนครับ
นะใส่ให้โอ้โหอย่างดีครับอ่ะ โอเค ปลาร้าสับเรากินดิบก็ได้นะหรือเราจะเอาไปคั่วสุกก็ได้นะครับใส่น้ำมันนิดหน่อยคั่ว แล้วแต่คนชอบนะครับ ปลาร้าสับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้โหน่ากินมาก
อืมเป็นไง อดใจไม่ไหวยังไม่ออกจากเขียงเลยครับ
ทด ทดลองชิมดูดู
อืมมะเขืออ่อนๆนี่จากต้นเนี่ย
นี่ มะเขือ นี่เอาขึ้น
ต้นตัวเอง อืมสุดยอด ตายตายไม่อ้วนยังไงไหว
โอ้โห
อืม
มื้อมื้อมื้อกลางวันครับมื้อกลางวันปลาร้าสับสุดยอดครับของร้าน
อื
ใส่กระปุกไปกิน
ม
ปลาร้าสับกับผักสดนะครับ แสงไม่ค่อยมีมันถ่ายย้อนแสง โอเคครับอร่อยครับนี่ผักแคลผักอะไรเนี่ย มะเขือจากต้นจากต้นนะครับ อ่ะกินข้าวครับเพื่อนๆกลางวัน โอ้โหแมวนี้น่ารัก จันจงอุ้มมา แมวมาที่บ้านเหรอของใครของเนี่ยเหรอของนาเดียเหรออ๋อ โอเคโอเคน่ารักจัง เอาละอืม ก็วันนี้ครับ หยุดสวนหลังเขานะครับ ไม่ทำอะไรเลย กล้วยจะสุกแล้วครับ ทุ่มครึ่งละ ก็ หลังจากมาสี่ห้าวันที่แล้วครับ ปรับปรุงสวนนะครับ ถางหญ้าดายหญ้า ต่อน้ำสปริงเกอร์ ที่มันแตกที่มันขาดนะครับ เสร็จแล้ว วันนี้ก็ที่สิบห้าก็สบายแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นั่งดูบรรยากาศ พักผ่อนหลับทั้งวันนะครับ พักผ่อนร่างกาย การหลับนี่คือการดีที่สุดนะครับ พักผ่อนให้มากนะครับ คนที่ปกติสวนเกษียณแล้วนะครับ โอเค ไหนก็นอนนะครับ พรุ่งนี้เช้าอย่าลืมครับ วันที่สิบหกนะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คนละใบสองใบนะ บางคนลืมซื้อนะ อย่าต้องเปิดดวงให้ตัวเองนะครับ เผื่อได้รับโชคใหญ่ๆ วันที่หนึ่งอย่างเงี้ย มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ โอเคครับทุกท่าน อันนี้ก็มืดแล้ว สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์